สวัสดีครับพี่น้องนี่มนจะ ตำน้ำพริกปลาทูเอาไม่ใช่น้ำพริกปลาดุกนะคะพี่น้องเนาะ แต่ว่าในมนมาช่วยเฉยคือจะแบบนี้ก็กูไม่รู้ว่ามันเป็นปลาดุกจริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้น ตอนมนย่างมนก็เอาตะไคร้สังสิงอะไรอย่างงี้ใส่นะหลังจากนั้นมนก็ใส่เหมือนที่เขาทำน้ำพริกปลาทูเป๊ะเลยครับพี่น้องนี่ป่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตำก่อนนะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับนายไอ้เออสวัสดีครับ <laughs> เขินเขินครับพี่น้องเขาบอกผมตั้งกินดูมันก็ อืม วันในมนจะมากินน้ำพริกปลาดุกครับแต่อันนี้มนมาสวยๆนั่นคือน้ำพริกปลาดุกอืมจะไปไปในซ่าเดี๋ยวไปกินกับส้มตำเลยตัวนี้นะ ไป เนี่ยผักเครื่องเคียงก็มีครับ มะเขือเปอกอะไรอะไรอย่างไอ้มือนี่ อืมอ่ะกินดู ลองดู
เฮ็ดได้ที่ละต่างแหน่เฮ็ดกินมือซื่อมันเนาะ
ชะอมสดๆ
ผักหางตัวมัน
เขาตั้งน้ำมันกล้องค่ะ ที่ก็ผ่านในสองแพ็คไปหมด ก็ขอ ก็ขอน้ำใบเป็นพี่น้องเขาสมุนหมอมา อันยาว
มันมีหวานมันอยู่
ถึงจะมีอ่ะ
มันอยู่ยิบก็ขอเนาะ
อืมแต่อุ้มกับแน่แบบเสียใจ เขาลุ่มเสียใจเสียงดัง แต่เฮ้ยเรื่องย่างสวยมากว่าเนี่ยคืออย่างนั้นอ่ะ
มาอย่างมันก็ใส่ที่อย่างนั้นที่หวานเหมือนมัน ตำชั่วมาหวานหวานเนาะ
อืม
อืมมัน
เขาอยากกินตำส้มใส่เกลือ ถ้ามันใส่เกลือแล้วเขาเกลือบ้าน
อย่างนี้นะนี่หน่อย
เกลือบ้านเนี่ยก็มันใช่
มึงเอาหน่อย
ได้เกลือบ้านเนี่ยเราสอนนะแต่ก่อนนั้นน้ำน้ำอ่อนเดียว
อืม
ทำของแบบพวกนั้น
เมื่อมีเงินไหนจะขออะไรเยอะ
คือว่าวันอย่างนั้น ผมบอกกัน อืมพักกันไหนก็ว่าจำด้วยมันจำได้หลายลำยังหู
พักหน้าไก่
ใช่
จ้า
เขากินตำว่า เขากิน เขากินอะไรได้บ้าง อ่าเขาบอกว่าให้ถึงก็ อ่ะก็มาหามันมันมีหรอกหน้าตาอย่างนั้น ผักบุ้ง ขอบคุณค่ะ อืม
ก็มีก่อนแล้วหาย
อืม ก็แล้วเนาะ สั่งไปที่เรากินมาเดียว อืม อันนี้มีกล่องนี่นะ เรียนก็มาแล้วเจ้า
อืม
เขามากกว่าเรากินอันนั้นน่ะ เรากินก็จะข้ามสองเม็ดน่ะ กินก่อนกินทำไมอ่ะ
ไปลมมาจามนั่นแหละชิววักน้ำหนัก น้ำหนา
เผ็ดเลยเผ็ด ก็เยี่ยมไปเลย เมืองไทยเป็นในขายมันเจ้าเจ้าผักอันนี้อีกนะ หน่อไม้ต้มแบบน่ะ
หมูน้อย
เออไม้ต้มยังต้มหมกต้มหมกเต้าต้ม หน่ออ่ะหน่อต้มอ่ะ
อืม
เคยกินพังกินก็กินก็ไม่เกาหลีพัง
ถ้ากำจ้อนน่ะมันยาตาหรอนะ
อืมก็ตาให้หมอเราได้ใจ
แต่ มันจะมียาตาเลี้ยง
อร่อย ถ้ามีน้ำแกงผักแกงให้เมี่ยวได้คือ มันก็มันก็เผ็ดด้วย
ว่าเมื่อหลีเดินชิบรับได้ขึ้นก็อุ้มเหมือนเจ้าดีหน่อยในมืออยู่
บอกให้เจ้าแล้วเนี่ยผมนะจ๊ะ
มันจ้า
อืมมันเดินชุบแล้วบอกเดินชุบแล้วมัน
เออแต่งานป้าชุมจ้า
มันจะมองว่ามันจะว่า มันก็เป็นแห้งมือหนึ่งนะ แต่เมื่องานกวนวันกวนขอดยันเลยขึ้นหนัก
เออคืนเจ้าเหมือนเจ้าดีหน่อยในมืออะไรเนี่ย
ว่าเป็นเจ้าเออ เจ้ามันเดียวเดียวอ่ะ
เฮีย
เอามือป้าป้วยนะมาก็ดอก ป้าป้วยหน่อยทำนะ
แล้วมีมนต์ความมาที่ล่ะ
อืม อ่างอป้องกำแต่งกำมือว่า
ตอน
แต่นั่นก็มันมือเหลบ้านเขาอ่ะ
ฮะ อ๋อ
อืมก็มันมือลง หลังที่มือนะ
อืม
ของ ข้ามันเนี่ยเพิ่ง อะไร โอ้ย
ทำว่า ทำว่าอะไรยังพ่วงอะไรก็อย่างนั้นนั่นดีจ่อนั้นกันดู
อืม โอ้โหลิ้นเป็นแผลครับพี่น้องคำเดียวก็งับปอกเผ็ด สุดยอดนี่ลองเรื่องมากๆเพื่อนเนี่ย
เมียนาก็ละเพียบนะ
ให้มันคือคะแนนต้น อืม
อืม
ตกลงอ่ะตกลงนะปูน
อืม
อืม ไปเสีย
เอา มันบาดแป้งหมดแล้วอยู่
อร่อยมันไม่ไหวครับพี่น้องมันรับไปน้อยก่อนดีกว่าครับ คือแสบลิ้นอ่ะ อืมไม่ได้กินโต๊ะอะไรนะครับแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมมนชีวิตคนไทยเหมือนกันนะครับยังเป็นคนเดิมของพวกคุณนะครับขอบคุณครับ อืม ให้น้องกินอีกคำหนึ่ง ตัวแทนของบอกปังก็ว่าอะไรนะครับเนี่ย
เรียกว่า
อืม